เด็กๆกด got it ให้ teacher หน่อย โอเคนะคะ การประสูติก็คือการเกิดนั่นเองนะคะ ทรงประสูติในวันขึ้น15ค่ำเดือน6ขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะ คือวันที่พระพุทธเจ้าประสูตินั่นเองนะคะ วันนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างเรานะคะ เราเป็นคนธรรมดานะคะ เราจะไปเกิดที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ แต่พระพุทธเจ้าของศาสนาเรานะคะ จะไปประสูติใต้ต้นสาละ ใต้ต้นสาละณ สวนลุมพินีวันนะคะเป็นสวนใหญ่เลยนะคะ อยู่ที่ประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ หลังจากประสูติได้7วัน ออกข้อสอบนะคะ ออกข้อสอบ หลังจากประสูติได้7วัน หลังจากประสูติได้7วันก็คือการหลังจากที่พระพุทธเจ้าของเราเกิดได้7วันปุ๊บพระมารดาก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะ คุณแม่เนี่ยก็ได้สวรรคต การที่เขาพูดคำว่าสวรรคตก็คือการตายนั่นเองนะคะ การเสียชีวิตนั่นเอง พอพระพุทธเจ้านะคะ ประสูติมาได้แค่7วัน คุณแม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เสียชีวิตลงเลยนะคะทำให้ คุณพ่อของ พระพุทธเจ้านะคะ ก็คือพระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยให้พระนางมหาประชาบดีโคตมี นะคะ รับหน้าที่เป็นคนดูแล รับหน้าที่เป็นคนดูแลเจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะคะ จนเมื่อที่ว่าพอพระพุทธเจ้าของเรานะคะ พระชนมายุครบ16พรรษา ก็คือ16ปีนั่นเองนะคะ ได้อภิเษกสมรสอภิเษกสมรสก็คือ แต่งงานนั่นเองนะคะ การอภิเษกสมรสนั่นก็คือการแต่งงาน teacher จะถามนะคะว่า หลังจากที่พระพุทธเจ้าเกิดมาได้7วันใครเสียชีวิต ใครเสียชีวิต
แม่ครับ
คุณแม่ เก่งมากเลย แล้ว หลังจาก แล้ว พอพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยอายุครบ16ปี16พรรษา ได้ทำอะไรคะ ได้อภิเษกสมรสคือการอะไรคะ
ครับแต่งงานค่ะ
โอเคค่ะการแต่งงาน โอเคค่ะพอเด็กๆตอบปุ๊บเด็กๆปิดไมค์ปั๊บเลยนะพอ16ปีปุ๊บพระพุทธเจ้าของเราก็ได้แต่งงานกับพระนางยโสธราหรือนางพิมพานั่นเองนะคะ
นางพิมพาครับ
นางพิมพานั่นเองนะครับและมีโอรสด้วยกันหนึ่งคนหนึ่งพระองค์มีลูกชายด้วยกันหนึ่งพระองค์มีชื่อว่า
ชื่ออะไรผมครับ
ชื่อว่าราหุลนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมีการตอบคำถามท้ายคาบด้วยนะ
ดูโทรทัศน์
ราหู
ต่อไป
ไว้หัวเลยอะ
ไปเลยบอกให้
อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น
ที่เบิ่งในโทรศัพท์ที่บอก
เออถ้ากูถามที่ด้วยยังไงดูโทรทัศน์ครับผมก่อนเด้อ ที่ดูจนจบไปสินะ
นั่นไง เอาก็จะ
ต่อไปนะคะน้องนาทีปิดไมค์ก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สองขอ
ต่อไป สไลด์ต่อไปอันนี้ก็คือภาพในการเกิดนะคะภาพนี้นะคะเป็นภาพที่มาขยายความให้เด็กๆมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็คือตัวของพระพุทธเจ้านะคะท่านเกิดมาปุ๊บอันนี้คือคุณแม่ของพระพุทธเจ้านะคะ คนนี้คือคุณแม่ของพระพุทธเจ้า สวนตรงนี้สวนข้างหลังก็คือสวนลุมพินีวันนั่นเองนะคะอยู่ที่ป่ามฤคทายวันท่านเกิดปุ๊บออกจากท้องคุณแม่ปั๊บท่านเดินได้เลย7 ก้าว ถ้าเป็นคนเราเนี่ยยังเดินไม่ได้เลยนะถ้าเป็นคนปกติของเรายังเดินไม่ได้เลยนะแต่พระพุทธเจ้าของเรานะคะหลังจากที่ เสด็จแม่นะคะของพระพุทธเจ้าคลอดลูกปุ๊บพระพุทธเจ้าก็เดินได้เลย7 ก้าวนะคะออกข้อสอบนะคะ
ไม่ใช่ว่า เดินได้เจ็ดเก้าหรือเปล่าได้
โอเคนะคะ
เดินได้
ต่อไปเลย
เกิดขึ้นมาโหลด
คนเดินได้
ต่อไปนะคะ
เวลาไม่เกิด
โอ้ยติดเลย
ว่าจะเดือด
ต่อลงมาหาลงมา
วันหนึ่งนะคะหลังจากที่
เขียนได้ไหม
ไหนใครเปิดไมค์เอ่ยใครเปิดไมค์รบกวนเพื่อนเอ่ย หลังจากที่ พระพุทธเจ้าของเรานะคะแต่งงานในอายุ16 ปีใช่ไหมคะอยู่มาวันหนึ่งท่านพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตอนนั้นท่านยังเป็นเจ้าชายอยู่นะท่านยังไม่ได้เป็นพระนะคะท่านเป็นเจ้าชายอยู่ท่านได้เสด็จออกไปนอกเมืองไปดูซิว่าวิถีชาวบ้านเป็นยังไงลงไปดูซิว่าหมู่บ้านใกล้กับปราสาทของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะท่านก็ได้ทอดพระเนตรคำว่าทอดพระเนตรตรงนี้นะคะเราจะแปลเป็นคำอีกคำหมายหนึ่งก็คือการมองเห็นนั่นเองนะคะทอดพระเนตรก็คือการมองดู ปรากฏว่าในระหว่างทางเด็กๆเห็นไหมเขาพบเจอทั้งคนแก่ คนเจ็บ และคนตาย รวมถึงนักบวชด้วยนะคะเป็นฤาษีด้วยฤาษีนักบวชเขาได้เห็นว่ามีทั้งการเกิดแก่มีทั้งการแก่การเจ็บการตายทำให้รู้สึกสลดพระทัยเสียใจเป็นอย่างยิ่งและยังเห็นนักบวชด้วยมีนักบวชรูปหนึ่งซึ่งมีกิริยาที่นั่งสมาธิสงบเลยเหมือนตอนที่เรามานั่งสมาธิที่โรงเรียนนะคะ ท่านเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะคะออกบวชนั่นเองนะคะออกบวชโดยที่ ไม่ได้กล่าวบอกกล่าวองค์น้าที่คอยดูแลในวังหรือแม้กระทั่งกับเสด็จพ่อนะคะที่ว่าอยู่ในวังท่านเจ้าชายนะคะได้ตัดสินใจออกบวชณตอนนั้นเลยนะคะจาก ท่านก็เลยได้ต้องตัดสินใจนะคะจากนางยโสธราหรือแม่นางพิมพาและพระโอรสนั่นก็คือพระราหุลนะคะที่ทรงรักอย่างยิ่งเพื่อที่จะออกบวชนั่นเองนะคะแต่ไปเมื่อถึงใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนนะคะแม่น้ำอโนมานะคะแม่น้ำอโนมาจึงได้ทรงผนวดทรงผนวดก็คือคำว่าบวชนั่นเองนะคะตัดผมเห็นไหมเห็นภาพ ตรงนี้นะคะจะเป็น ภาพจำลองนะคะองค์เจ้าชายสิทธัตถะกำลังใช้มีดดาบนะคะ ตัดผมตัวเองเพื่อที่จะให้สั้นลงเหมือนกับเพื่อนผู้ชายเราตอนนี้เลยนะคะจะตัดผมสั้นเหมือนกับ เพื่อนผู้ชายของเราตอนนี้เพื่อที่จะออกบวชนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่ท่านออกบวชแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นคำนี้ เมื่อกี้เราเห็นคำว่าการเกิดใช่ไหมคะแล้วมันมีคำนี้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าตรัสรู้ ตรัสรู้คืออะไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะเขาบอกว่าหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวดแล้วนะคะทรงออกผนวดแล้วได้แสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์แล้วอะไรคือทุกข์ เราลองนึกสภาพนะคะนึกภาพตัวเองเด็กๆลองนึกภาพตัวเองนะคะ เรานั่งสมาธิอยู่ท่าเดียวเลย นั่งสมาธิอยู่ท่าเดียวเลยนะคะ1 ชั่วโมง เด็กๆรู้สึกปวดใช่ไหมรู้สึกเมื่อยหลังปวดหลังปวดขาใช่ไหมคะแน่นอนเลยคือแค่นั้นก็คือการเป็นทุกข์แล้วนั่นเองนะคะแต่พระพุทธเจ้านะคะทรงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ก็คือจะทำยังไงให้จิตใจของเราเนี่ยพ้นทุกข์พ้นจากการเจ็บการป่วยนั่นเองนะคะ ท่านพระพุทธเจ้าเนี่ยได้เลือกวิธีหนึ่งก็คือการนั่งสมาธิอยู่อย่างนั้นเลยนั่งสมาธิทรมานร่างกายไม่ทานข้าวไม่ทานน้ำไม่ลุกไปไหนเลยแดดออกก็นั่งอยู่ที่เดิมฝนตกก็นั่งอยู่ที่เดิมอากาศหนาวก็นั่งอยู่ที่เดิม เด็กๆคิดว่าอ่ะอย่างน้องนาทีตอบคำถามนี้เชื่อหน่อยครับ น้องนาทีตอบคำถามนี้เชื่อหน่อยครับ
จริงเด้อ
ครับ
โอเคน้องนาทีคิดว่าถ้าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนั่งสมาธิไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำเลยนั่งอยู่ท่าเดียวทนฝนทนลมทนแดดทนหนาวน้องนาทีคิดว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะพ้นทุกข์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
จะพ้นทุกข์ได้ไหม
ได้ครับ
แต่ว่าร่างกายท่านซูบผอมมากเลยนะ พ้นทุกข์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
น้องนาทีมีความเห็นว่าได้นะคะได้ในทางหนึ่งก็คือการปฏิบัติทำให้จิตใจสงบนั่นเองนะคะแต่ในอีกทางหนึ่งก็คือท่านบอกว่าท่านเนี่ยไม่พบทางแห่งการพ้นทุกข์เลยเพราะว่ามันทำให้ร่างกายซูบผอมทานอะไรไม่ได้จึงเปลี่ยนเป็นวิธีการบำเพ็ญเพียรทางจิต เปลี่ยนวิธีการบำเพ็ญเพียรทางจิตนั่นเองนะคะโดยการนั่งสมาธินั่งสมาธิเหมือนเราเลยใช่ไหม นั่งสมาธิให้จิตใจสงบเรื่อยๆเมื่อเราเมื่อยปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นยืนสมาธิใช่ไหมคะ เมื่อเรายืนเมื่อยปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นเดินสมาธิเหมือนที่เราเดินเลยแต่ถ้าเราเดินเมื่อยปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นการนอนสมาธินั่นเองนะคะท่านทำแบบนี้จนถึงพระชนมายุครบ35 ปี จึงตรัสรู้ตรัสรู้ก็คือท่านหาหนทางแห่งการดับทุกข์ได้นั่นเองนะคะในวันที่15ค่ำเดือน6นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป เป็นท่านเกิดนะคะการเกิดแล้วต่อไปตรัสรู้แล้วตรัสรู้เสร็จแล้วต่อไปนะคะ ใครชยานิดไม่เขียนหน้าจอคุณครูนะคะ อ่ะต่อไปเป็นการดับปรินิพพานนะคะ ดับปรินิพพานปรินิพพานคืออะไรปรินิพพานก็คือการดับขันธ์นะคะแต่พระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าดับขันธ์ ในขณะที่พระพุทธเจ้าอายุครบ80พรรษาหรือ80ปีนะคะท่านใช้เวลาทั้งหมด45ปีเลยนะนักเรียน45ปีในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทำให้เรามีพระกราบไหว้ทำให้เรามีบทสวดมนต์ทำให้เรามี การบำเพ็ญเพียรทางจิตทำให้เรามีการไปวัด การตักบาตร การทอดกฐินนะคะ การเดินจงกรม การเดินเวียนเทียนทำให้เกิดวัฒนธรรมประเพณีนี้ ท่านใช้เวลาทั้งหมด 45 ปีเลยนะคะ และท่านนะคะก็ปรินิพพาน ปรินิพพานนี้เราจะใช้คำที่เข้าใจง่ายที่สุดเลยก็คือการเสียชีวิตนะคะ ในขณะที่พระชนมายุครบ 80 พรรษา ใต้ต้นสาระณเมืองกุสินารา ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 อ่ะ เด็กๆสังเกตอะไรไหม ท่านทรงเกิดในวันที่ 15 ค่ำอ่ะ 15 ค่ำเดือน 6 แล้วท่านก็ตรัสรู้ในวันที่ 15 ค่ำเดือน 6 แล้วท่านก็ปรินิพพานคือเสียชีวิตในวันที่ 15 ค่ำเดือน 6 แสดงว่าท่านพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านได้ทั้งเกิดแล้วก็ตรัสรู้แล้วก็เสียชีวิตลงก็คือเกิดตรัสรู้ปรินิพพานในวันเดียวกันนั่นเองนะคะ ในขึ้น 15 ค่ำเดือน อ่ะทีนี้ ต่อไปนะคะ teacher จะให้เด็กๆทำกิจกรรมใบงานของเรานะคะ ใบงานของเราคือให้นักเรียนทุกคน เด็กๆทุกคนเลยนะคะ วาดภาพเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในความคิดของตนเอง พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม 10 คะแนน 10 คะแนนเลยนะ เขียนหัวข้อเหมือน teacher เลยเขียนวันที่ก่อนวันจันทร์ ขา
ไม่เขียนในสมุดหรือให้เขียนในหนังสือคะ
เขียนใส่สมุดค่ะหนังสือเราจะไม่เขียนอะไรลงไปนะลูกเราจะเขียนลงในสมุดหรือว่ากระดาษรายงานนะคะอ่ะเขียนวันใบงานที่1วันจันทร์ที่8พฤศจิกายน2564ให้นักเรียนวาดภาพเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในความคิดของตัวเองนะคะพร้อมระบายสีให้สวยงามมีค่าเท่ากับ10คะแนนนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนหัวข้อพระพุทธศาสนาพร้อมกับขีดเส้นใต้หนูอาจจะวาดรูปเป็นตอนที่ท่านกำลังเกิดหรือว่าตอนท่านตรัสรู้หรือว่าตอนท่านปรินิพพานหรือว่าเด็กๆมีความคิดว่า Teacher ขา พระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาของหนูเนี่ยหนูมีความคิดเห็นแบบนี้นะหนูว่ามันคือการที่เรา สืบทอดหรือว่าเด็กๆจะวาดเรานั่งสวดมนต์ก็ได้ วาดเรานั่ง สมาธิก็ได้หรือว่าจะวาดภาพนี้ก็ได้ภาพที่ teacher โชว์ให้ดู เลือกเอามาภาพใดภาพหนึ่งตามที่นักเรียนเข้าใจเลยนะคะวาดตามที่เด็กๆเข้าใจเลยนะคะหรือว่าจะวาดตามในหนังสือก็ได้เอาตามที่นักเรียนเข้าใจระบายสีให้สวยงามเพราะคาบหน้า teacher จะให้เด็กๆนำเสนอผลงานของตัวเองว่าแต่ละคนมีชิ้นงานแบบไหนแล้วให้อธิบายว่าทำไมหนูถึงวาดรูปนี้นะคะโอเคเด็กๆคนไหนมีใครสงสัยเกี่ยวกับใบงานของเราไหมคะ อ่ะถ้าใครไม่สงสัยกดหัวใจให้ teacher หน่อย ถ้าใครไม่สงสัยถ้าใครเข้าใจแล้วกดหัวใจค้างไว้ให้ teacher หน่อย โอเคค่ะให้วาดภาพเลยนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามให้สมกับเป็นพี่ป.1 ที่เราจะขึ้นป.2 ในเทอมหน้านะ อ่ะโอเคเดี๋ยวใบงานนี้ teacher จะส่งให้คุณครูตุ้มและคุณครูตาลส่งให้ในไลน์กลุ่มอีกทีนะคะ
จะให้อะไร
โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเด็กๆทุกคนเปิดกล้องถ่ายรูปกันใครที่เข้ามาในวันนี้
กล้อง เปิดกล้องทีเลย
teacher จะให้คะแนน
เปิดเรื่องเยอะเลย
สำหรั
เดี๋ยวดู
บลูกๆที่เข้ามาทีหลังนะคะ
นะ
teacher จะอธิบายอีกรอบนึงนะคะวันนี้เราเข้าคาบเรียนคาบตอนบ่ายวันแรกเลยนะคะใครที่เข้ามาคาบเรียนคาบแรกของวิชาพระพุทธศาสนา teacher จะให้คะแนนฟรีๆไปเลย10คะแนนเด็กๆตอนนี้เด็กๆได้คะแนนไปแล้ว10คะแนนนะคะ เด็กๆเปิดกล้องให้คุณครูหน่อยนะคะแต่ถ้าคนที่ไม่เปิดกล้อง teacher จะเข้าใจว่าเป็นท่านผู้ปกครองที่เข้ามาดูลูกๆนะคะ โอเคค่ะถ้าเป็นเด็กๆนะคะถ้าเป็นลูกๆของเรานะคะให้เปิดกล้องเลยนะคะ อ่ะ teacher จะนับแล้วนะให้เด็กๆทำท่าน่ารักที่สุดเลยเอาท่าน่ารักน่ารักที่สุดเลยผู้ชายก็ทำท่าเท่ๆที่สุดเลยเอาเท่ๆเอาหล่อๆที่สุดเลยนะคะ โอเคนะคะ1 2 3 โอเค very good นะคะอ่ะเด็กๆอย่าลืมไปทำกิจกรรมของเรานะคะ เพราะว่าคาบหน้า
สวัสดีครับ
คาบหน้านะคะ teacher จะให้เด็กๆนำเสนอผลงานของตัวเองนะคะ
เอาเข้าไปได้ยินเสียงพี่
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ บ๊ายบายค่ะ teacher
บ๊ายบายค่ะ